สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีงัดคาล้อเหมือนเดิมค่ะ แต่เป็นงัดเข้านะจ๊ะ มาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ อันดับแรกนะคะ เจ๊ตุ๊กตาก็กลิ้งยางมานะคะ เพื่อที่จะทาน้ำมันที่ขอบยางและขอบกระทะนะคะ นี่ทำงานไปด้วยระแวดระวังด้วยนะคะ รถเยอะค่ะ ข้างทางเนาะ เราต้องเซฟตัวเองด้วยนะคะ บ่แม่นว่าก้มหน้าก้มตาเฮ็ดงานอย่างเดียวบ่เหลียวเบิ่งทางเด้อพี่น้องเด้อ รถสวนไปสวนมาหลายหลายชั่วโมงเร่งด่วนยามมื้อแลงเนาะยามเขาเจ้าสิเข้าบ้านเนาะจ้ะ จากเพิ่นพาตาหน้าแหน่เด็กน้อยเลิกโรงเรียนแหน่ กลับบ้านแหน่จั่งซี้นะ อ่าเราก็จะประกอบนะจ๊ะทีนี้ ยู่พี่น้องยู่วางพิงไว้ก่อนเด้อให้สร้างเพิ่นยู่ ยู่ยางนะคะยู่ยาง อ่าค้อนเคาะพี่น้องบัดนี้ เคาะให้ลงขอบนะจ๊ะ อ่าลงแล้ว ขอบในเข้าแล้วนะคะเหลือขอบนอกเด้อ ก็ต้องหาอุปกรณ์ช่วยค่ะ รอช่างนะคะช่างไปเตรียมอุปกรณ์อยู่นะคะแล้วเราก็ต้องดูรถด้วยนะคะ มันเป็นแบบว่า รถมาทั้งสองฝั่งนะคะ ซ้ายขวาสวนทางกันไปเนาะ อุปกรณ์ประจำตำแหน่งนะคะของเจ๊ตุ๊กตาก็จะเป็น เหล็กตัวสีฟ้าๆหรือว่าสีน้ำเงินนะคะช่างเขาล็อกยางไว้ให้แล้วนะคะแล้วเราก็จะทำการงัดเข้า บังเฟรมกล้องเจ้าของพี่น้องเอ้ยบ่มีหมองตั้งกล้องก็อยากถ่ายให้หมู่เบิ่งได้อเนี่ย คือ ทั้ง อัดคลิปนะคะทั้งทำงาน <laughs> ทั้งกลัวว่ารถจะชนกล้องล้มด้วยนะ <laughs> กล้องอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะเวลารถเขาวิ่งสวนไปแล้วมันลมเนาะลมแล้วกล้องรู้สึกจะถ้าเป็นขาตั้งกล้องธรรมดาก็จะสั่นไหวเล็กน้อยเนาะแต่ของเจ๊ตุ๊กตามันเป็นเหล็กนะขาตั้งกล้องเป็นเหล็กก็เลยโอเคนิดนึง อ่าช่วยกันงัดนะคะ งัดลุยแน่บ่ลุยแน่พี่น้องเอ้ยมันเหมือนทั้ง ทั้งฟ้าวฟ้าวนำเวลาฟ้าวนำรถก่ายทาง ใกล้แล้วนะจ๊ะใกล้แล้วใกล้แล้ว อาจจะลงไม่ลงจะลงไม่ลง ช่างตัวใหญ่บังเฟรมกล้องหมดเลยนะคะ อ่าเหลือนิดนึงนะคะเหลือนิดนึงเนาะ เราต้องประสานงานกันดีๆนะคะ งัดเข้านะคะช่างเขางัดเข้าเนาะ เจ๊ตุ๊กตาก็ถือเหล็กงัดยางคมยางลงนะจ๊ะคมลงให้มันเข่าลงไปพี่น้องเห็นบ่มันเหลือฝั่งหนึ่งได้ที่มันบ่ทันได้ลง นี่เห็นไหมจ๊ะ อ่าค่อยๆช่วยกันนะคะลูกค้าก็ดูทางให้นะคะช่วยโบกรถให้ดีดีลูกค้าก็ได้ ขอบคุณหลายๆลูกค้า เทิงเอิ่นใส่เทิงมาโบกรถซอยด้วยจ้ะ ใกล้หรือยังพ่อใหญ่ ค้อนเคาะนะจ๊ะลงแล้วจ้าเก็บอุปกรณ์ได้ค่ะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะหลังจากนี้เราก็จะมาทำการเติมลมนะคะ ด้วยการใช้บาซูก้าช่วยนะคะจะได้เร็วๆเนาะเร่งด่วนแบบนี้จะมาเติมเล่นๆหัวๆบ่ได้เด้อพี่น้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วจ้า เว้าแล้วก็ไปกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบาย